เรา enjoy eating ค่ะ เราก็ต้องกิน เรามีความสุขกับการกิน แต่อย่าปล่อยให้ท้องเราหิวไม่ได้ค่ะ มันเป็นบาป การปล่อยให้ท้องหิวมันเป็นบาปค่ะ อืม ฉะนั้นเราจะเติมพลังกันด้วย ซาลาเปา แล้วก็ซาลาเปาเนี่ยต้องกินกับซอสพริกเท่านั้นนะคะ มันถึงจะเข้ากัน
เธอซื้อมาอันกันใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอนอันจบ
ต้องต้องกินกับซอสพริกค่ะทุกคนมันถึงจะมันถึงจะเลิศ
จบ กินแค่นี้จบวันนี้ ไม่ตรวจครัวเลยไปตรวจครัวกัน อะไรไปมา แม่มึงปวดขาเบิร์ก็ตาไปหาหมอได้ป่ะเนี่ย
ฟอร์ดกลับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ ไปส่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว กลับได้สามวันแล้ว สี่วันละ อืม ต้องท้องอิ่มก่อน ถ้าท้องร้อง ไม่ไหว อ๋อวันที่สามใช่ไหมคะ วันที่สามงานงานออกบูธอาหารไง ที่ระยอง ดิฉันมีสองงานคือวันที่สามกับวันที่สิบเจ็ดนู่นน่ะ พยายามจะไม่รับงานแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะ ไล่ขายทุเรียน แต่เขาจะมีมีงานบรรยาย เมื่อตอนเย็นก็อะไรว่าของ ของกสิกรมั้งหรือของที่ไหนจะไม่ได้เป็นของธนาคารโทรมา ก็เสนอเรทเขาไปไม่รู้เขาจะสู้หรือเปล่า ถ้าไม่สู้ไม่ไปค่ะมันเสียเวลาเรา มันเสียเวลา มันเสียเวลา เพราะว่าเรามีธุรกิจส่วนตัว เวลาเรารับงานเราเดินทางที่พงที่พัก อยู่บ้านเราเราทำเงินได้ไง เราอยู่บ้านเราขายของ เราหาเงินได้ ฉะนั้นก็ งานอื่นก็จะเป็นงานรองแล้วค่ะ จะเป็นงานรอง งานหลักก็คือขายของอยู่บ้าน นู่นนี่นั่น นี่ไง ทานซาลาเปาค่ะ ข้าวก็คือซาลาเปา
น้องคะ
แพรรี่คิดยังไงกับตึกสตงถล่มคะ คิดว่ามีทุจริตไหมไม่ทราบค่ะ เราต้องดูผลการเราจะรู้ก็คือเราต้องดูผลการตรวจสอบก่อน ต้องดูผลการตรวจสอบออกมาก่อนว่า สเปคของสเปคของของตึกอ่ะมันตรงกับไอ้นี่ไหมสัญญาในสัญญากับกับงานจริงมันตรงกันไหมเออสเปคมันตรงกันไหมวัสดุวัสดุที่ใช้ตรงกันไหมมีการกินเล็กกินน้อยไหมแต่มันน่ามันคือประเด็นคือมันต้องให้คำตอบได้ทุจริตหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอันนึงที่สำคัญคือต้องให้คำตอบกับสังคมได้ว่าทำไมมันมีแต่ตึกคุณที่มันถล่มอันอื่นทำไมมันไม่ถล่มตึกในกรุงเทพมันมีเป็นร้อยร้อยพันพันตึกอะที่กำลังก่อสร้างมันมีตั้งเยอะแยะและทำไมมันถึงถล่มแค่ตึกของคุณเนี่ยคำตอบต้องหาคำตอบให้ได้ต้องหาคำตอบให้ได้คือต้องหาสาเหตุของการถล่มให้ได้ให้ให้ประชาชนรับรู้รับทราบให้ได้ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเงินแผ่นดินก็คือเงินประชาชนนะคะสำนักงานสตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินน่ะมันเป็นสำนักงานที่มันเกี่ยวกับเรื่องของของประชาชนโดยตรงเป็นหน่วยงานรัฐนะคะถ้ามันเป็นเอกชนก็ช่างมันเถอะถ้ามันเป็นหน่วยงานเอกชนมันเป็นคอนโดเอกชนมันจะถล่มก็ช่างมันมันเป็นเรื่องของเอกชนแต่อันนี้มันสำนักงานของราชการน่ะมันใช้เงินภาษีสร้างไงมันใช้เงินภาษีสร้างก็ต้องมันก็ต้องให้คำตอบกับประชาชนให้ได้ที่เขาสงสัยยิ่งเป็นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินด้วยไง <laughs> เขาถึงตั้งคำถามไงวะให้มันใส่อ่ะเขาบอกก่อนจะตรวจตรวจเงินคนอื่นตรวจตัวเองก่อน <laughs> ตลกขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะขอสักหนึ่งหมื่น follow ได้ไหมขอหนึ่งหมื่น follow up ค่ะขอบคุณคุณ Apple ค่ะช่วยกดติดตามด้วยนะคะขอหนึ่งหมื่นผู้ติดตามได้ไหมตอนนี้หกพันละหกพันเก้าน่าจะเจ็ดพันละนะคะกดติดตามด้วยขอหนึ่งหมื่นผู้ติดตามค่ะในช่องใหม่จะได้คุยกันได้นะคะอืมจะได้มาคุยกันได้นู่นนี่นั่นนะคะอืมติดตาม Creator Live ไปเลยค่ะติดตามกันไปนะคะ ติดตามแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณทุกการกดติดตาม เพื่อจะเอาไว้ขายทุลงทุเรียนทอดไง ในช่องใหม่ ตามทุกช่องเลย <laughs> วันที่สามไประยองประมาณบ่ายสองค่ะ งานเขาบ่ายสอง ก็ ไปเดินเชียร์บูธอาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตามแล้วนะคะ ติดตามตามทุกช่องทางเลยขอบคุณค่ะอืม สวัสดีสี่ร้อย เจ็ดสิบสี่คนด้วยนะคะ กินอร่อยจังอร่อยจริงนะไม่ได้กินแบบอร่อยเล่นไม่ได้แกแกล้งอร่อย อืม ก็มันอร่อย ลูกชิ้นปลาเซเว่นอร่อยนะ ลูกชิ้นปลาเซเว่นรสชาติดีอร่อย ช่องเก่ายังอยู่ค่ะแต่ตะกร้ามันมีปัญหา ตะกร้ามันมีปัญหา เราก็ ต้องแบบ หาช่องสำรองไว้ อืม ซอสพริก
แล้วจะเก็บรู้จักอยากจะอยู่เนาะ
ไม่ได้แอบกินมันถุงมันถุงมันอันนี้ง่ายถุงเขา เขาเขาไอ้นี่ไว้ เขาเรียกว่าเขาซีลไว้มันก็จะแบบนั้นแหละมันไม่ได้กินหรอกมันมีไม่เยอะ ลูกชิ้นปลาถ้ามันเกรดดีมันแพงนะลูกชิ้นปลา แล้วของเข้าเซเว่นไม่มีถูกหรอกค่ะไม่ต้องไปหาของถูกในเซเว่น ของเข้าเซเว่นไม่มีถูก จริง ถ้าอยากซื้อแบบถูกไปซื้อตามแบบที่เขาจัดออกบูธออกอะไรอ่ะ บอกตามตรง ถ้าของเข้าเข้าเซเว่นไม่มีไม่มีถูก ไม่ต้องไปหาของถูกหรอกกล้วยหอมอย่างเงี้ยเห็นจ่าๆเลยกล้วยหอมอย่างเงี้ย ลูกหนึ่งตั้งหลายสิบบาท แถวบ้านนอกเนื้อขายเป็นหวีนู่น พอไปอยู่ในเซเว่นเนี่ยกล้วยหอมขายเป็นลูกอ่ะ ตลก อืม แต่ถามว่าซื้อไหมซื้อ เพราะอยากกิน <laughs> ซื้อค่ะ เพราะว่าบางทีเขาอยากกินแค่ลูกเดียวไง ไม่ได้อยากกินเป็นหวีไง เป็นหวีมันดูเยอะ <laughs> แต่อยากกินก็กินลูกเดียว <laughs> ถามว่าแพงซื้อไหมซื้อ เพราะอยากกินลูกเดียว ตอบโจทย์ เพราะว่ามันลูกเดียวไง มันตอบโจทย์
กินของน้อยมันอร่อยกินของมากไม่อร่อย
มันตอบโจทย์ อืมอืม ฉะนั้นอย่าบ่นอย่าบ่น บ่นไปก็ซื้อเหมือนเก่าก็อย่าบ่น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเซเว่น อืมหวีนึงกินไม่หมดเน่าก่อน อยู่ในเซเว่นน่ะมันไม่เน่านะ แต่ว่าซื้อมากินที่บ้านเน่าเร็วมากอยู่ในเซเว่นน่ะมันไม่เน่าเพราะว่าเขาเปลี่ยนทุกวันเขาเช็คเขาเปลี่ยนทุกวัน ใช่ลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้อร่อย จ้าจิ๋วดิฉันกินประจำเลยดิฉันชอบ ดิฉันชอบเนื้อเนื้อปลาลูกชิ้นปลามันไม่คาว อร่อย ไม่คาวค่ะ เอาอันนี้ใส่ถุง มันไม่คาวอ่ะ
นะอันนั้นนะไป
เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน ชวนแม่หนวลน้องมาสอนมอไซค์เดี๋ยวไปเอาน้ำแป๊บนึงนะคะทุกคน
เดี๋ยวแม่ไปให้ค่ะ
สุกแล้ว สุกแล้วที่จริงกินดิบก็ยังได้เลย ลูกชิ้นปลา ขอบคุณนะคะอุ้ยคนติดตาม Creator Live เยอะมาก ใครรักแพรรี่อย่าลืมติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะกดติดตาม Creator Live กดติดตาม Creator Live เลย ช่องใหม่เริ่มขึ้นฟีดแล้วต้องกดติดตามก่อนกดติดตามเยอะๆกดติดตามเยอะๆ เดี๋ยวช่องก็ขึ้นฟีดช่องใหม่เดี๋ยวมันก็ดันขึ้นฟีด หายท้องอืดแล้วเหรอดีขึ้นเยอะแล้วค่ะดีขึ้นเยอะแล้วดีขึ้นเยอะแล้วค่ะตอนนี้ทุกอย่างโอเคไม่ต้องร้องไห้ ทุกอย่างโอเคค่ะอืมดีขึ้นพออยู่บ้านแล้วดี พอไปที่อื่นแล้วมันจะเป็นโรคเป็นนั่นเป็นนี่แต่ถ้าอยู่บ้านไม่ค่อยเป็นอะไรอะ อยู่บ้านไม่ค่อยเป็นอะไรแต่ถ้าแบบเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรเริ่มอันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดี อยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไร อยู่บ้านทุกอย่างโอเคแต่พอเริ่มออกจากบ้านน่ะเป็นละเริ่มมีอาการ
ไปถามอาการปัดขโมยมัน ดูแล้วนอนแล้วโผล่หัวออกมา นอนไปก็อ้าวมันจะทักจะเอาอย่างใจ
ตามแล้วค่ะขอบคุณค่ะตามได้เลยค่ะหกร้อย สี่สิบเอ็ดท่านนะคะอืม
อุ้มปุ้ย
เป็นแพรรี่ก็รักเป็นพระก็ศรัทธาขอบคุณค่ะ ก็ว่ากันไปยังไม่หมดนะเหลือกินไข่ต้มอีกสองลูก <laughs> เดี๋ยวเติมพลังด้วยไข่ต้ม เดี๋ยวเติมพลังด้วยไข่ต้มอีกสองฟองค่ะจบละทุกอย่างจะโอเค สำหรับวันนี้อืมไข่ต้ม แล้วก็นั่งให้อาหารย่อยสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวสักห้าทุ่มค่อยวิ่ง burn หน่อย burn ช่วงช่วงไขมันหน่อย burn ไขมันหน้าท้องนิดนึง เผลอไม่ได้เลยทุกคนที่ฉันแบบโอ้โหเป็นคนแบบอ้วนง่ายมาก เป็นคนแบบนิดนึงนิดหน่อยก็อ้วนนะ ตอนเด็กกลับกันตอนเด็กอยากอ้วนเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน พอโตมาทำไมมันอ้วนง่ายจังวะ งง ว่าอายุเยอะก็ยังไม่เยอะนะยังวัยรุ่นอยู่สามสิบนิดๆเอง สามสิบถือว่ายังเป็นวัยฉกรรจ์ วัยฉกรรจ์ มันลงพุงอะสิคะถ้ามันไม่ลงพุงมันไม่อ้วนหรอก มันลงพุงสิมันเป็นคนอ้วนลงพุงมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบอันนี้อืม เห็นง่ายคนอ้วนลงพุงออกเหนียงอะมันเป็นอ้วนที่แบบเห็นง่าย อืม พี่ต่อยก็ต้องตื่นก่อนนะคะ พี่ต่อยก็ต้องตื่นก่อนนะคะ พี่ต่อยต้องตื่นก่อนนะคะพี่ต่อยอย่าหลับลึกนะคะ พี่ต่อยต้องตื่นก่อนค่ะ พี่ต่อยตื่นหรือยังคะ คนมีพุงคือคนมีตังค์ใช่ถ้าเป็นสมัยก่อนคนมีพุงเฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ อะไรไม่ต้องรู้ตัวว่าผิดใช่ไหม รู้ตัวว่าผิดใช่ไหมไม่ต้องเลยนะ เดี๋ยวโดนวีนนะไอ้ปุ้ย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวต้องขายทุเรียนโอ้โหหน้าทุเรียนยิ่งกินทุเรียนน้ำหนักจะยิ่งขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย อืม หน้าทุเรียนจะต้องขายทุเรียนแล้ว ทุกอย่างจะต้องโอเค อืม รอเอฟอืม เป็นซอสที่เขาออกแบบมา เพื่อให้กินกับไข่ต้มโดยเฉพาะ อืม อร่อย รอ ได้ได้ได้ กดติดตาม Creator Live เลย รอ F อยู่ เจอกันในบ้านฟ้าค่ะ ถ้าขายทุเรียน เจอกันในบ้านฟ้าเท่านั้น รอเลย รอเลยค่ะ พร้อมขาย อะไร อีโป้ย ไปเลยนะ อืม ไปเลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายกันนะครับ อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะ ห้าร้อยคนอ่ะ ตามยัง ห้าร้อยคนตามหรือยังคะ ห้าร้อยคนตามหรือยัง อืม ตามตั้งแต่วันแรก อืม มันยังไม่กล้าวีนหรอก เข้าบ้านไหมเราอะดื้อ เข้าบ้านไหม ไปกับยายเลยไป ไปกับยายเลย อืม ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ ขอบคุณสำหรับกุหลาบ เดี๋ยวต้องไลฟ์ติดต่อกันสามวันก่อน มันจะพีคง พี เค ได้ ต้องไลฟ์ต่อเนื่องขยันไลฟ์หน่อย ตอนนี้ก็ขยันไลฟ์คนเดียวไปก่อน อืม มีน้องที่บริษัทบ้านถ่ายให้ดูกำบอกกำลังเทปูน อ๋อ เป็นคลิปใช่ไหมคะ พี่คนนั้นไง พี่เขาเป็นเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เทปูนคาน เทปูนคาน ดิฉันแชร์คลิปเขาตลอดแหละ อืม เขาเรียกอะไรนะ โฟร์แมน อืม เขาเป็นโฟร์แมน ดูแล ควบคุม ต้องให้ได้มาตรฐาน ต้องให้เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ เพราะว่าเมื่อวานจ่ายตังค์ไปแล้ว สองงวด สองล้าน สองล้านห้าทั้งหมด สองงวดจ่ายไปละสองล้านห้า รวมที่ทำไอ้นี้ข้างหลังด้วย ทำ ไอ้อะไรนะ เอ่อรั้วรั้วเหล็กข้างหลังด้วย รวมที่ทำรั้วเหล็กข้างหลังด้วยสองล้านห้า ก็เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไป ถือว่าเรียบร้อยทุกอย่างโอเค ทีนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียวสองเดือนนี้ต้องต้องหาเงิน สองเดือนนี้ต้องหาเงินให้ได้ ต้องขยันต้องอุ้ยขอบคุณค่ะ ติดตามหนูหรือยังเนี่ยพี่เนี่ยตามมาช่องนี้แล้วกดติดตามหนูหรือยังเร็วตามช่องนี้เลยเร็วขอหนึ่งแสนใจด้วยขอใจเร็ว ขอใจกันมาค่ะหนึ่งแสนใจขอใจให้หน่อย หนึ่งแสนใจเร็วๆติดตามนะช่องใหม่ช่องใหม่ทุกคน แหมพอไม่บอกก็ไม่ตามกันนะ พอไม่บอกก็ไม่ตามเชียว จะได้เจอไงเดี๋ยวว่าเฮ้ยแพรรี่ไปไหน แพรรี่ไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมาไลฟ์เลยนี่ไลฟ์อยู่ช่องใหม่ไงอืม ฉันแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ อยู่ช่องนี้ค่ะป้าชื่น ป้าชื่นต้องตามช่องนี้เท่านั้นป้าชื่นก็เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี ที่ติดตามในทุกช่องทางและทุกแพลตฟอร์ม <laughs> ป้าชื่น <laughs> อืม นะคะ เจอกันทุกวันที่ช่องนี้อืม เป็นช่องใหม่มันไม่ได้ปวดท้องค่ะมันแค่อึดอัด มันแค่อึดอัดไม่สบายตัว มันแค่รู้สึกอึดอัดอึดอัดไม่สบายตัวเฉยๆแค่นั้นเอง ถ้าได้วิ่งได้เผาผลาญและสบายตื่นมาสบายตัวมากวันไหนถ้าคืนไหนได้วิ่ง พ่อกลับมาละ พ่อเอากระบะไปงานวัดนี่ไปงานศพมาแน่นอน กลับมาเรียบร้อย อืม อยู่ไหนก็ตามให้เจอค่ะอืม ไอ้ป้อยไอ้ป้อยดุกดิก กินนะ กินกุ้งแห้งไหมมา กินอะไรมาเนี่ยคาบอะไรมาอีกไอ้ป้อย ฮะ
คือภาพอะไรมา
อืม
เนี่ย รัฐบาลเลย
เนี่ยปุ้ยมันคาบอะไรมากินปะ
เลี้ยงออกมาได้เหรอลูก
อะไรนะคะช่องที่เคยอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไหนมาดูกินอะไรมาให้แม่ดูดิ ไหนดูกินอะไรขอ ขอหน่อยขอหน่อย เฮ้ยนี่มันกระดูก มันกระดูกอีกปุ้ย กินไม่ได้ลูก กินกระดูกไม่ได้ ดูคลิปที่หมาหอนโอ้ยได้เป็นร้อยดอลลาร์นู่น คลิปไล่หมาน่ะได้ได้เป็นร้อยดอลลาร์นะ ไล่หมาได้เงินนะที่หมาหอนน่ะ คลิปไล่หมาได้เงินนะเห็นแบบนั้น อืม ว่าไป ได้เงินนะจ๊ะ อือหือ ดิฉันทำคอนเทนต์อะไรลง ลงช่องอ่ะได้ตังค์ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเฉยๆแล้วเรารู้ด้วยว่าคนชอบคลิปแบบนี้ คนชอบอะไรที่มันสนุกสนานตลก คอนเทนต์อ่ะ หรือถ้าไม่แนวตลกก็ต้องให้ความรู้ เป็นแนวให้ความรู้พูดให้ความรู้กับคน เอาเรื่องที่มันเกิดประเด็นสังคมดราม่าอะไรเงี้ยมาพูดให้แง่คิด คนจะอยากฟังเพราะคนจะอยากได้มุมมองแง่คิด เราก็เอามาพูด ได้เงินทั้งนั้น ได้เงินทั้งนั้น
กินข้าวตอกโบราณไหม ไม่เอา
เอาก็อ่ะให้อ่ะลูกอ่ะ อืม อืมให้ความรู้อ่ะ เนี่ยที่เขามีดราม่า ล่าสุดเห็นไหม ที่ฉันเอาไปลงอ่ะ เขามีดราม่าเรื่องที่มีเจ้าของบ้าน มีเจ้าของบ้านเขาโพสต์มั้ง เขาโพสต์รูปแล้วก็มีแคปชั่นมีข้อความ มันเหมือนพนักงานส่งของอ่ะฝนตก ฝนตกแล้วพนักงานส่งของเขาก็น่าจะไปยืนหลบของ ที่ที่หน้าประตูบ้านเขา แล้วเขาก็ออกมาเจอเขาก็ตกใจ อืม นะตกใจก็เลยเอามาโพสต์ว่าเอ๊ะแบบนี้มันถูกหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ที่สาธารณะทำไมมายืนแบบนี้มันก็เลยเป็นดราม่า เพราะว่าคนน่ะก็มองสองมุม นะ แต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็จะไปตำหนิเจ้าของบ้าน ว่าทำไมใจดำอะไรจังอะไรประมาณเนี้ยใจดำใจแคบนู่นนี่นั่นแต่ว่าถ้าในมุมของดิฉันดิฉันก็จะรู้สึกว่ามันก็มองได้สองมุม มันก็มองได้สองมุม นะในมุมนึง เขาก็มีสิทธิ์ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมหรือเหมือนเราเป็นเจ้าของบ้านโอเคเข้าใจแหละฝนตกนู่นนี่นั่นแต่ว่าอยู่ดีๆมันเปิดประตูมันออกจะออกมาดูอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆมันมีคนอ่ะมันก็มีคนยืนอยู่หน้าบ้านเรา มันเป็นเข้ามาในบ้านได้ซ้ำนะมันเป็นมันน่าจะเป็นประตูแบบบ้านไม่รู้ว่าเป็นบ้านจัดสรรหรือบ้านอะไรอ่ะประมาณนั้นแหละเข้ามายืน หลบฝนก็ตกใจแต่ว่าที่มันเป็นดราม่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นด้วยข้อความอะไรอย่างเงี้ยด้วยข้อความที่ในการสื่อสารโพสต์รูปลงโซเชียลด้วยอะไรด้วยคนก็มองว่าเอ๊ะใจดำไปนิดนึงไหมเขาก็ไม่ได้ดูเป็นอันตรายอะไรนะแล้วมันก็ ไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีๆเขาเข้ามาแต่ว่าฝนมันตกอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นเนาะ มันก็เป็นดราม่าจริงๆอ่ะสถานการณ์แบบนี้มันแบบดิฉันว่ามันแก้ไขได้ง่ายนะมันสามารถเราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้โดยไม่จำเป็นต้องมาแบบ ทำให้มันเกิดดราม่านะแต่สมมติดิฉันเห็นดิฉันก็ถามเลยพี่มาจากไหน คุณพี่มาจากไหนคะ หลบฝนเหรอคะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถามมันเลยเออก็คุยกันทำไมไม่คุยกันหรืออีคนที่ อีคนที่ส่งของพนักงานส่งของ อ่ะก่อนจะมายืนหลบฝนในบ้านเขาก็ ควรจะโดยมารยาทอ่ะ เรื่องนี้มันแค่สองอย่างแค่นั้นเองหนึ่ง มารยาทกับน้ำใจหนึ่งมารยาทสองน้ำใจมันต้องมาคู่กันดราม่าก็ไม่เกิด ถ้ามีทั้งมารยาทและมีทั้งน้ำใจทุกอย่างโอเคเลิศจบ นะ มันจะไปแบบ มองมุมใดมุมหนึ่งมันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะสำหรับดิฉันนะมันต้องมองทั้งสองมุมมารยาทคืออะไรอ้าวโอเครู้ว่าฝนตก ขับรถไปนู่นนี่นั่นมันอาจจะแบบสุดวิสัยจริงๆมันมาตกหนักตรงช่วงที่ถึงหน้าบ้านเขาพอดีแล้วก็เห็นว่าไม่บ้านนี้แหละที่เปิดประตูไว้อะไรวะ พูดตะโกนหรือขออนุญาตสักหน่อยพี่ครับขอหลบฝนแป๊บนึงนะครับพี่ครับอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าอ้าประตูเปิดสมมตินะประตู เปิด ประตูเปิดใช่ไหมน่าจะมีคนอยู่บ้านเออประตูเปิดก็ตะโกนสักหน่อยนึงขออนุญาตคนไทยไม่ใจดำหรอก คนไทยไม่ใจดำหรอก ก็ขออนุญาต พี่ครับพี่ครับขออนุญาตหน่อยนะครับพอดีว่าฝนตกครับ ไปส่งของวิ่งไม่ได้ครับพัสดุเปียกครับ อะไรเงี้ยก็พูดไม่ใจดำหรอก ไม่ใจดำหรอก ใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้อยู่ดีๆไปยืนอย่างเงี้ยแล้วคนเจ้าของบ้านเขาก็เปิดมาเขาก็มันก็เข้าใจนะในฟีลลิ่งเขาก็เข้าใจ ก็เข้าใจแต่ยุคนี้มันขโมยขโจรมันก็เยอะอะไรมันก็เยอะไง ผู้ก่อเหตุก็เยอะอะไรก็เยอะ มันอันตรายอ่ะคนเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะห่วงเรื่องความปลอดภัย นะแต่ทีนี้แค่เรื่องเทคนิคก็ว่าวิธีการแบบสื่อสารลงโซเชียลอ่ะมันก็ดูแบบคนก็จะมองรุนแรงไปเรื่องแค่นี้ต้องถึงกับมาโพสต์ตำหนิเขาเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่า พี่เจ้าของบ้านไม่มีมุมของความเห็นอกเห็นใจเลยเหรออะไรประมาณนี้ด้วยค่อยคำนะในใจเขาอาจจะไม่ได้อะไรหรอกก็โอเคฉันก็สามารถให้ให้ยืนได้ฉันไม่ได้ใจดำฉันแค่แต่ว่าฉันแค่ตั้งคำถามเฉยๆว่าในฐานะเจ้าของบ้านไงฉันพูดในฐานะเจ้าของบ้านฉันว่า เอ๊ะจะมายืนแบบนงแบบเนี้ยแล้วที่มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลมันเป็นบ้านคนมันไม่ใช่ที่สาธารณะไม่ใช่ร้านอาหารไม่ใช่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตฉันสักนิดนึงได้ไหมอะไรได้ไหมนะ ก็มองได้เออยุคนี้ก็เข้าใจเข้าใจทั้งสองมุมเลย สรุปก็คือเห็นใจทั้งสองมุม นะคะดราม่ามันเกิดดิฉันก็เลยเอาไปโพสต์อืม นะใช่ปะ